แนวมันเป็นวัยรุ่นใจร้อนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
สวัสดีคนเลยนะครับนะฮะ ลุ้น
เอาบอกให้แก่ก็แก่เลย
ฮะ
แกะเลย
อ๋อเขาอยากได้เสื้อมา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  FC มามาเร็วๆแกะ
แกะเลยแกะเลย
เออ
FC เขาส่งเสื้อมาให้มาเร็วเร็วเร็ว
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นนี่คืออะไรลุ้นลุ้น
มาลุ้นลุ้นนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง วางกล้องหน่อย
อ่าพี่ออสใจร้อนนะคะ
ใช่
FC เนาะมาดูว่าแกะอะไรกันเนาะ
แกะเลย
มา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 อ๋อ
อืม
อืมแกะนู่นนู่นอันอันนี้ของพี่นัทอันนู้นของเจ้านู่นนี่
ไหนนี่เหรอ
อันนี้เออ อันนี้ของพี่นัทอันนี้ของพี่นัทอันนู้นของเจ้าเหรอ
อันนี้อันนี้นะเป็นม่านโอ้
อันนี้ผ้าม่านเหรอ
เออ อันนี้ผ้าม่านของพี่นัทนะคะ
ว้า
อ๋อ
FC
วสีสวยไหม
สีสวยมาก
นี่สวย
โอ้โห
นะคะ FC
โอ้ย ขอคืนหนึ่ง
นะ นี่นะคะ FC นะคะเอาจาก
โอ้โห
หนาด้วยอย่างดีด้วย
แม่นะคะ ร้านผ้าม่านแพรวานะคะ
อือหือ
โอ
ส่งมานะคะเนาะนะคะ
้
เดี๋ยวค่อยใส่อันนี้อันอันนี้ใส่ทับกันเลยบอกแล้วว่า
นี่
ผ้าอย่างนี้
ยังไง
ถอดขาวออกใส่นี่
เลยเนี่ย
เอ้า แล้ว
อืม
วันวันงานแม่ใส่สีขาวก่อนเหรอ
ผ้าอย่างนี้เลย
แล้วค่อยใส่นี่ทีหลัง
เอางั้นเนาะใส่สีนี้เลย สีแดงสวยเข้ากับบ้านนะ
เหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวใส่ที่นี่เลย
ไทยอุดรทำคลิปแล้วนะคะ
โอ้โห ได้ผ้าม่านแบบ
สวยมากนะคะ FC ชุดใหญ่นะคะร้าน
ชุดใหญ่เลย โอ้แม่ก็ใจดีเนาะ
ค่ะ
เออ
ร้านแพรวา
แก
ร้านเทวาผ้าม่านนะคะอันนี้แม่มีของให้วีออสนะอันนี้
แก แกมี
อือหือ
อันนี้ของอันนี้ของแม่นี่ อันนี้ของแม่พี่นกนะคะ FC
โอ้โหนี่สี
โอ้โห
ผ้าม่านบ้านพี่นกสวยมากนะคะ
สวยว่ะ
โอ้โห สวยไหมป๊
FC นะคะ
สีสวยมากเลย
าด
นะคะ นี่นะคะ
ชุดใหญ่เลยเนี่ย
สวย
ของพี่นก
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะของ
กล่อง
อย่างหนาเลยเนี่ย
พี่นก
กล่องใหญ่ของพี่นกบ่โอ้
ผ้าอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่
โห
ไปเบียร์เราไปบ้านพี่นกกันดีกว่า
อืม
หลักพันกว่าบาทอ่ะ
โอ้ยมันมืดแล้วพี่
อ๋อมันมืดแล้วเหรอไป
หมดแล้ว
เดี๋ยวเขาอืม
ตอนเช้า อืมนะอ่านะคะนี่แล้วเขาก็เดี๋ยวเราต้องไปซื้อเหล็กให้พี่นกด้วยนะพรุ่งนี้
ชุดหนึ่งอะโอ้โห นี่ฮะ
อืม
เดี๋ยว
ลายสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราทำบ้านเราเสร็จก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปทำบ้านให้พี่นก
ไปวัดก่อนไปวัดวัดว่าขนาดเท่าไหร่
ลายสวยเลย
วัดหรือยัง
อาหนา
ยังไม่ได้วัดเหล็กมานี่ไงเขาเขียนประตูเหล็กมาเนี่ยกว้างกี่เมตรกี่เมตร
วัดแล้วผมวัด
วัดแล้ว
อืม
วัดให้แล้ว
นี่
โอ้โหดูประตู
อืม
นี่วัดมาแล้วนี่นะคะประตู
โอ้โห แบบหรู
แบบหรูนะคะ
แบบ
ผ้าสวย
ของพี่นกนะคะ
หรูเลย
มากมันแบบ
ค่ะ
อือหือ
อันนี้ของพี่นัทเรื่องพี่นัทจะติดนะคะ วันงานเนาะ
นะพี่วีออสน่ะ
เอ้า
นี่
นี่
ของพี่วิออสแกะเลยนี่
อะไรนั่นน่ะ
ไปนี่เหรอ
นี่แม่ให้มานะคะ FC นะคะอันนี้ของพี่วิออสอ่ะแกะแกะ
นี่ของใครเนี่ย ผมหมดเลยนะ โอ้
โอ้
แกะ
ขอบคุณคุณมากครับผมคุณมากคร
โห
แม่แพรัวานะคะเนาะ
บ แม่แพรวาครับขอบคุณมากครับ
อ่ะแกะร้าน
ร้านผ้าม่านแพร
แกะเลย
ผ้าม่านแพรวา
วา
โอ้ครับ
นะคะ
จากน่านมา
จากน่านนะคะ
จากน่าน
จากจังหวัดน่านนะคะ
อันนี้ของพี่วีออส
นะอันนี้
โอ้พอดีไม่มีเสื้อหนาวเลยซื้อเสื้อหนาวมา
ว้
นี
ให้ว้
าว
่
าว
เออวีออสได้
โอ้โ
โอ้
เสื้อหนาวนะคะ
ห
FC นะแม่ซื้อส่งมาให้นะ
เสื้อหนาว
อือหือว้าวว้าว
คะ นี่นะคะเสื้อหนาวนะคะนี่เสื้อหนาว
เสื้อหนาวครับ เสื้อหนาวครับ
อ่ะแกะอีกตัวหนึ่งแกะอีกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้สีแดงนะคะใส่
อืม
สีแดง
วันงานพอดีเลย
อ
ใส่งานื
ม
นะ FC เนาะ
เอาให้ใส่สีแดงเหรอครับ
ใช่ใส่สีแดงก็ได้สีขาวก็ได้นะ FC นะ
โอ้นี่สีหนึ่งอีกสีหนึ่ง
อ๋อ
ว้
นี
ว้าว
าว
่นะคะ FC
สวยเนี่ย
ว้าวนะคะ เห็นว่า
เข้าพี่วีออสเลย
นี่เข้ากับวีออสเลยเห็นไหมนะคะ
อืม
เออ
FC นี่บอกนะคะวีออสได้เสื้อหนาวแล้วนะคะ
ครับ
อื
ใส่
ม
ใส่ขับรถก็ได้
อืม
อืม สวยสวย
นะ
สวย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 
ว้าว
เดี๋ยวก่อนแม่ก็ชื่ออะไรเนาะพี่นัทจำไม่ได้นะคะ ขอโทษทีนะคะเนาะ
ใส่โชว์เลย
ใส่โชว์เลยนะคะ FC
อืม
เป็นไงพี่วีออสรู้สึกยังไงได้เสื้อใหม่
หนาวพอดี รู้สึกเอ่อภูมิใจครับปลาบปลื้มใจครับ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ใส่โชว์เลย
อ่าคุณแม่แพรวานะ
ใช่
ที่มีน้ำใจ
ร้านแพรวาผ้าม่าน
อ่ะว่าแพรวามากๆโอ้พอดีเลย
ร้านแพรวาพม่านนะคะ
โอ้โฮ
FC FC จะ
พอดีเลย
แกวัด
เออ FC ท่านไหนนะ
ครับ
โอ้เขากะตัว
พอดีเลย
คือผ้าม่านแกก็กะเก่ง
อืม อืม
คนใส่แกก็กะเก่งนะคะ FC
เออ พอดีเลย
อืม
เนาะพอดีตัวเลยนะคะนี่เนาะนะคะพอดีตัวเนาะ
พอดีตัวเลยชอบเลย โอ้โหนะ
อืม
มากครับเนี่ย
ว้าว
ยอด
ก็คุณหืม่
เทๆ ๆ อ้าย คือ ๆ
ยอดพี่นัทสงสารพี่นกอะให้พี่นกตัวไหม
นะ
สีแดง
อืม แม่ให้แล้วพี่นกก็ แม่นั่นนะ
เดี๋ยวแม่แกฮะส่งให้พี่นก
อืม
เหรอ
แกบอกอยู่แกส่ง
เหรอ
อืม
ให้ผม
อืม
เดี๋ยวแกส่งให้พี่นก
พี่ออสนั่นแหละ
เหรอ
พี่ พี่นกก็ได้ม่านแล้ว
เหรอ
เออพี่นกแกได้ประมาณแล้ว
อืม
อืมโอเค โอเค
พอดีแกจะส่งผ้าห่มให้ผม
อืม เพราะว่ามันคือความตั้งใจของ
อ๋อ
ผมเลยขอเสื้อ
มันคือความตั้งใจของแม่เขาให้
อ๋อขอเสื้อ
เออแม่ให้
โอเคนะแม่ดูอยู่ไหมคะพี่ออสได้เสื้อแล้วนะคะ
อืม อืม
ใส่สวยมากเนาะนะคะ
เนี่ย
อ่ะโอเค
เนี่ย
นะคะ เป็นไงเคซี่ผ้าม่านค่อยเลิศไหม
นี่ก็เลยดอกเจ้า
พอดีพอดี
นู่น นู่นสีนู่น
ใส่เอา
เออเดี๋ยว ก็จะไปทำทำบ้านอยู่นาก็จะเอาผ้าม่านรางนี่แหละ
ใช่
โอเคไหม
อืม
เอาผ้าม่านร้านนี้นะ
เดี๋ยวสั่งซื้ออยู่ เบียร์ เบียร์ถ้ามาเบียร์ก็โทรหาแกเหมือนกัน
นะเจ้าก็
สวย
คุณแม่
จะเอา
สวยผ้าม่านแกสวย
ที่โทรมาตอนนั้นใช่ไหมที่อยู่ อ่าแพร่ใช่ไหมหรืออยู่แพร่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
อยู่น่านน่านหรือแพร่เอ๊ยเออ
เอาเจ้าจะทำอะไรที่บ้าน
น่าน
ก็จะไปทำบ้านให้ตัวเองที่นานะคะ ให้มีเงินก่อนอยู่นาเป็นแบบว่า
อ๋อ อืม
ยกสูงแล้วก็มีเปิดประตูออกมานี่แหละแล้วก็เป็นชานออกมานะคะ
อืม
อืม
แต่ขอบพระคุณผ้าม่านนะคะ
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าก้อยนี่สิ
อืมอืม
ยกบ้านแบบค่อยเลย
อ๋อก็ขอบคุณแม่มาก
ไม่ต้องซื้อ
ๆเลยนะครับที่เมตตาพวกเรา
ไม่ต้อง
เนี่ย
นะครับผมก็
ไม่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 เราเรา
ใส่พอดีเลยครับผม
ขอให้แม่มีความสุขมาก
ไป เราตั้งงบไปแค่แสนเดียว
ๆ ขอให้แม่
เออเราไม่เอาแบบ
ร่ำรวย ๆเด้อนะครับผม
นี่ของ
ขอให้
ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ
ก็ใช่แต่ก็จะเอาแสน
คุณแม่แพรวาพม่านนะ
แสนเดียว
ใช่
ขอคุณ
โอ้ยบอกไปนั่นสะ
ขอให้คุณแม่แพรวาพม่านครับก็ก็ให้สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยค่อยค่อยหลุดไปแล้ว อืม
มีความสุขกับครอบครัวให้ ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนา ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค้าขายเจริญยิ่งขึ้นนะครับ
และใครก็ถ้า
ครับ
อ่ะ
จะสั่งผ้าม่านนะคะสั่งได้ที่ร้านแพรวนะคะ
พม่าน
แพรวนะคะ แพรวผ้าม่านนะคะ FC นะคะ ติดต่อมาทางพี่นัทนะคะ FC เนาะ
ติดต่อครับพี่นัดเลย
ศูนย์แปดสองนะคะหกเจ็ดสองเจ็
สวยๆ
อืม
ดศูนย์เก้าหกนะคะ
ติดต่อได้ สวยเหมือนม่านห้องเบียร์แหละก็สวย
นะคะนี่นะคะสวย
สวยมากเลยผ้าม่านอย่าง
อืม
มาก
นี้เลยนะ
สวย
เดี๋ยวถ้าได้ทำถ้า
นะคะเนาะ
ที่เราไป
ถ้าได้ทำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนจากสีขาวนะคะ
ๆนะโอเคทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ
เป็น
เราไปเดิน
รับชมนะครับ
สีแดง
ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ
ดูผ้าม่านดูสุดยอดแล้ว
อ้าว
ครับ สวัสดีครับ
ต้องเปลี่ยนเหรอ?
สวย